สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากเออมีช่วงนึงที่เซิร์ฟค่อนข้าง ปรับปรุงบ่อยนะคะ มินก็เลย พักการเล่นไปสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าแบบ เอ๊ะ ผลผลิตจะเน่าไหมหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็กลับมาแก้แล้วเนาะ ก็คิดว่าน่าจะพอเล่นได้แล้วนะคะ จากคราวที่แล้วที่ลองเข้ามาเนี่ย คือกดอะไรก็ น้องไก่หมุนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแจก trick and tip นะคะสำหรับบางเรื่องค่ะที่ยังไม่รู้นะคะ แต่คิดว่าบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือมินเพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ว่ามีสิ่งนี้นะคะ ข้อแรกค่ะ คือถ้าเกิดว่า transaction ของเรามันไม่ขึ้น freeze นะคะ ก็ เขาบอกว่าแบบเวลาเข้าป่าไปแล้วออกมาเนี่ยของจะหายค่ะ คือมันจะไม่ มันจะไม่เก็บให้นะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเข้าป่าทุกครั้งนะคะ ให้เช็คก่อนว่า มัน freeze แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าได้เปล่า โอเค เข้าได้ มีวันหนึ่งค่ะ พยายามเข้าแล้วเข้าไม่ได้สักที เศร้ามาก นี่เขาน่าจะแก้แล้วล่ะ โอเค อันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คตรงนี้ก่อน ไม่มีอะไร เขาบอกว่าพอ อัปเดตเซิร์ฟต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือ ความยากในการเจอกล่องอะไรเงี้ย เจอแบบ เปิดกล่อง เปิดอะไรก็ตามได้กล่องเนี่ย มันค่อนข้างยากนะคะ ยากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว้าย มีรังผึ้งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแบบท้ายๆ อุ้ย สองอันเลยเหรอ โอเค เอ่อ เขาบอกว่ามันมีทริคในการตัดต้นไม้ค่ะทุกคน ก็คือ สมมติ สมมตินะ สมมติเป็นต้นนี้ ก็คือให้เราอ่ะยืนห่างออกไปประมาณ สองบล็อกอะ ประมาณเนี้ย แบบตีแล้วก็ออกมา ตีแล้วก็ออกมาอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้เราไม่ติดตาแดงได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าทริคนี้ได้ผลหรือไม่ ยังไงดี คือ เอ๊ะ ก็ไม่ได้ผลอยู่ดีอะ หรือเราทำอะไรผิด โอเค วิธีการนะคะที่จะ เออ ไม่ให้ติดตาแดงเนาะ จริงๆอ่ะเพิ่งค้นพบอีกอย่างหนึ่งมันก็คือกิน กินผลไม้เข้าไป ผลไม้อะไรก็ได้ อ้าว ทำไมไม่ได้แล้วอ่ะ แรงมาก แล้วก็อย่างหนึ่งที่มีเพิ่งค้นพบค่ะ คือโคนต้นไม้อ่ะ ก็ตัดได้เหมือนกัน ตอนแรกไม่เคยรู้เลยก็คือ ปล่อย ปล่อยไปหมด ค่อยมาเก็บดีไหม อ๋อ ก็บอกมาแถวนี้ก็มี มีกล่องมีหีบเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไม่เจอแฮะ เก็บเก็บไป ก็ติดอยู่ดีอะ หรือเราลอง ลองกินอย่างอื่น จะหายปะ เฮ้ย ได้ อืม กินกล้วยได้แฮะ โอเค มันน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือกินผลไม้เข้าไปแล้วมันก็จะช่วยให้แบบ ถึงจะติดตาแดงอ่ะ มันก็ยัง ยังได้อยู่ดีอะไรเงี้ย อืม โอเค หมดแล้ว ไป ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบชอบเจอผลไม้บ่อยๆแบบเราเนาะ ข้อดีก็คือตอนนี้นะคะ น้องมาทิลดานะคะ ที่อยู่ตรงนี้ สามารถซื้อขายผลไม้กับน้องได้ด้วยนะคะ ก็คือฟีเจอร์ที่มาใหม่นะคะ นี่คือเราลองอัพไปแล้ว คือได้เยอะขึ้นเยอะเลยนะ ก็คือ dry apple ค่ะ ก็คือเอา เอาแอปเปิลที่มีมาขายได้ มันก็จะช่วยให้เราสามารถ เอ่อ กลายเป็นเลเวลสองนะคะ ได้ง่ายขึ้น นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ก็อัพรัวๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้เครื่องมือมาก ได้ไหม โอเค แล้วก็แนะนำก็คือเหมือนต้องทำทีละรายการค่ะ เพราะว่าทำพร้อมๆกันเนี่ย อาจจะแบบช้า อืมแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือที่น่าสนใจเลยนะ ก็คือ เอ่อ แผนที่จะทำแบบไอตัวน้องไก่ตัวบรรดา เอ็น เอฟ ที นะคะ ต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็น่าสนใจนะคะ มีไก่น้องไก่หลายสีเลยอะ เออ อยากได้ทุกสีเลยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบที่ให้เราเลี้ยงได้หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ต้องรอติดตาม แล้วก็มีแผนที่จะเพิ่ม เอ่อ Treasure นะคะ ในเลเวลหนึ่งที่ราคาต่ำกว่าดอกไม้นะคะ ด้วยก็ทำให้เราอะจะสามารถ เอ่อ เพิ่ม favor ให้กับ คายได้ ได้ง่าย ได้ง่ายขึ้นนะคะ พวกพวกนี้เนาะ มันจะแบบ มี มีเหมือนมีเพิ่มเติมนอกจากสามอันนี้นะคะ ด้วยเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก ไวโซนจะมีอุปสรรคมากขึ้นนะคะ มีรีซอสใหม่ๆเพิ่มขึ้น อาจจะเจอของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะให้ อันนี้ชอบมากเลยก็คือให้เราอะตกแต่งบ้านนะคะ ได้ เออ อาจจะแบบ เออ แต่งบ้งแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ในอนาคต แล้วก็ที่สำคัญคือเราไปเยี่ยมฟาร์มของคนอื่นก็ได้เช่นกันด้วย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมาก อยากแบบไปอวดกันไปเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ย น่าสนใจค่ะ ก็เราติดตามเป็นลำดับถัดๆไปนะคะ ของเกมนี้แล้วกันเนาะ MorningMoonVillage ค่ะ โอเค อีกข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ป่าฝั่งโน้นนะคะ ป่าสน เขาบอกว่ามันมีกล่องอีกที่หนึ่งค่ะ อยู่ตรงต้นสนสามอัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า มีจริงหรือเปล่า ต้นสนสามอันคือ อันนี้ทุกคนอยู่ในนี้ ไปตรงกัน พออัปเดตใหม่ๆเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแบบ ของที่เคยเจออะ คือแบบ มันเปลี่ยนอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนตลอด คือหมดแล้วอะ <laughs> หมดพลังงานแล้วอะไม่เจออะไรเลย ก็คือดูไร้วี่แวว <laughs> ไร้วี่แววมาก ไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวเราลองไปดูที่ประจำของเรานะคะว่า จะเจอไว้ อะไรไหม โอเค ไม่มีอะไรเลย แต่บางคนคือเก่งมากอะ เจอแบบดรอปของใน ป่าสนด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่จะมาฝากกันเป็น Tip and Tricks นะคะสำหรับ การอัปเดต patch ใหม่นะคะว่าแบบเอ๊ะเราจะเจออะไรบ้างคร่าวๆนะคะ บางอย่างที่ มีรู้สึกว่าน่าสนใจจริงๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มีหลายฟีเจอร์มากๆนะคะที่เขากำลังจะปรับปรุงแล้วก็ ทำใหม่นะคะ ซึ่งมินก็ไม่ได้ยกมาทั้งหมดเนาะเพราะมันเยอะมาก ใครที่อยากอ่านนะคะ เดี๋ยวมินแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะว่า มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะในอนาคต แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีฟีเจอร์ใหม่ๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวมินจะมาอัปเดตให้นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ นั่นแหละมาบอกคร่าวๆนะคะว่า พบเจอหรือว่าประทับใจอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ หวังว่า จะมีคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคนติดตามต่อไปนั่นเองค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ MorningMoonVillage ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ